อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าฉันจะบอกว่าสิ่งที่คุณถูกสอนมาตลอดว่า ห้ามทำอย่างการเห็นแก่ตัว แท้จริงแล้วคือกุญแจดอกสำคัญที่สุดสู่ความสุขที่ยั่งยืน ฟังดูขัดกับความรู้สึกมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ เพราะตั้งแต่เด็กจนโต เราทุกคนต่างถูกปลูกฝัง ถูกสอนกันมาตลอดว่า การเป็นคนดี คือการต้องเสียสละ ต้องนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอ คำว่าเห็นแก่ตัวจึงกลายเป็นคำที่มีความหมายในแง่ลบ เป็นเหมือนตราประทับที่เราไม่อยากให้ใครมาแปะไว้บนหน้าผากของเราเด็ดขาด แต่ในวันนี้ค่ะ ฉันอยากจะชวนคุณมาตั้งคำถามกับความเชื่อนี้กันอย่างจริงจัง อยากชวนคุณมาทบทวนว่า ไอ้การที่เราพยายามทำเพื่อคนอื่นตลอดเวลา จนละเลยความต้องการของหัวใจเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขขึ้นจริง ๆ หรือว่ามันกำลังค่อยๆ กัดกินพลังชีวิตของเราไปทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัว ลองถามใจตัวเองดูสิคะ ว่าเคยเป็นแบบนี้ไหม พยายามเป็นทุกอย่างให้ทุกคน เป็นลูกที่ดี เป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้ เป็นพนักงานที่ทุ่มเท จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันว่างเปล่า เหนื่อยล้าอย่างบอกไม่ถูก เหมือนแบตเตอรี่ในตัวมันลดลงเหลือขีดแดงตลอดเวลา นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจของเราเอง สัญญาณที่บอกว่า พอได้แล้ว หันกลับมาดูแลฉันบ้าง ภาวะที่เรียกว่า burnout หรือภาวะหมดไฟ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันเกิดจากการที่เราให้จนเกินตัว ให้จนไม่เหลือพลังงานไว้สำหรับตัวเองเลย ความเหนื่อยล้าสะสม ความรู้สึกที่ไม่ได้รับการเติมเต็ม มันส่งผลกระทบเป็นโดมิโนเลยค่ะ ไม่ใช่แค่กับตัวเรา แต่ยังลามไปถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย เคยสังเกตไหมคะว่า เวลาที่เราเหนื่อยมากๆ เราจะหงุดหงิดง่ายขึ้น ใจร้อนมากขึ้น ไม่มีเรี่ยวแรงจะไปใส่ใจใครได้เท่าเดิม กลายเป็นว่าความตั้งใจดีที่อยากจะเสียสละของเรา กลับสร้างความตึงเครียดให้ความสัมพันธ์โดยไม่ตั้งใจซะอย่างนั้น นี่แหละค่ะ คือภาพลวงตาของความเสียสละที่สังคมอาจจะยกย่อง แต่ผลลัพธ์ที่แท้จริง กลับสวนทางกับความสุขอย่างสิ้นเชิง แล้วถ้าการเสียสละจนเกินพอดีไม่ใช่คำตอบ แล้วอะไรคือคำตอบล่ะ นี่คือจุดที่เราต้องมานิยามใหม่ของคำว่าเห็นแก่ตัวกันค่ะ ในโลกของจิตวิทยาสมัยใหม่ โดยเฉพาะในแขนงของ positive psychology หรือจิตวิทยาเชิงบวก ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้มองว่าการดูแลตัวเองเป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวเลยนะคะ แต่พวกเขามองว่ามันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า well-being หรือสุขภาวะที่ดี ซึ่งเป็นรากฐานที่จำเป็นมาก ๆ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ การดูแลตัวเองหรือ self care ไม่ใช่แค่การไปทำสปา หรือซื้อของแพง ๆ ให้ตัวเองนะคะ แต่มันคือการกระทำพื้นฐานที่สุด คือการรับฟังเสียงความต้องการของร่างกายและจิตใจตัวเอง เช่น การนอนหลับให้เพียงพอ การกินอาหารที่มีประโยชน์ การให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนจากความวุ่นวาย หรือแม้แต่การอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกเศร้าหรือโกรธบ้าง โดยไม่ต้องตัดสินตัวเอง ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยเปรียบเสมือนแก้วน้ำหนึ่งใบ ถ้าเราเอาแต่เทน้ำในแก้วของเราให้คนอื่นจนหมดเกลี้ยง สุดท้ายแล้วเราจะเหลือน้ำอะไรไว้ดื่มเองล่ะคะ แล้วเราจะไปหาน้ำจากไหนมาเติมให้คนอื่นได้อีก การดูแลตัวเองก็คือการเติมน้ำให้กับแก้วของเราเองนี่แหละค่ะ เมื่อแก้วของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำที่สะอาดสดชื่นแล้วเนี่ย เราถึงจะสามารถแบ่งปันน้ำนั้นให้กับคนอื่นได้อย่างเต็มใจและไม่รู้สึกฝืน มันไม่ใช่การให้จากความขาดแคลน แต่เป็นการเผื่อแผ่จากความอุดมสมบูรณ์ภายในนั่นเองค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าการดูแลตัวเองมันสำคัญยังไง step ต่อไปที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น แล้วก็เป็นหัวใจของการเยียวยาจิตใจเลยก็คือ พลังของ self love ค่ะ จิตแพทย์และนักจิตบำบัดหลายท่าน พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่ากุญแจสำคัญในการลดความเครียดและความวิตกกังวลในชีวิต คือการฝึกฝนสิ่งที่เราเรียกว่า self compassion หรือความเมตตากรุณาต่อตนเอง self compassion คืออะไร มันคือการที่เราปฏิบัติต่อตัวเอง เหมือนกับที่เราปฏิบัติต่อเพื่อนสนิทที่เรารักมากๆ เวลาที่เพื่อนเราทำผิดพลาด เราคงไม่ไปซ้ำเติมใช่ไหมคะ เราจะเข้าไปปลอบใจ บอกว่าไม่เป็นไรนะ ใครๆก็ผิดพลาดกันได้ เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ได้นะ แล้วทำไมล่ะคะ เวลาที่เราเป็นฝ่ายทำพลาดเอง เราถึงมักจะใจร้ายกับตัวเองเป็นคนแรก เรามักจะต่อว่าตัวเองว่าทำไมทำได้แค่นี้ ไม่น่าเลย เธอไม่ได้เรื่องเลย การฝึก self love และ self compassion คือการเปลี่ยนเสียงในหัวของเรา จากนักวิจารณ์ที่คอยจับผิด มาเป็นเพื่อนที่คอยให้กำลังใจ คือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง การให้อภัยตัวเองเมื่อทำพลาด และการโอบกอดทุกส่วนของความเป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดี หรือด้านที่ยังบกพร่องก็ตาม เมื่อเราสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับหัวใจของตัวเองได้แบบนี้แล้วเนี่ย ความเครียดมันจะลดลงอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะ เพราะเราไม่ต้องแบกรับความคาดหวังที่หนักอึ้งเอาไว้อีกต่อไป เราจะรู้สึกเข้มแข็งขึ้นจากภายใน และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโลกภายนอกได้อย่างมั่นคงมากขึ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ฉันอยากจะเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งให้ฟังค่ะ เธอชื่อว่าเมย์ เมย์เป็นพนักงานออฟฟิศที่เก่งและขยันมาก เธอเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและเป็นความหวังของหัวหน้า ใครไว้วานอะไรเมย์ทำให้หมด งานด่วนงานแทรกเมย์รับทำทุกอย่าง จนทุกคนมองว่าเธอคือนางฟ้าของทีม แต่ไม่มีใครรู้เลยค่ะ ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้น เมย์รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะแตกสลาย เธอทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน กลับบ้านก็ต้องคอยตอบแชทเรื่องงาน เสาร์อาทิตย์ก็ยังต้องเปิดคอมพิวเตอร์ เธอปฏิเสธใครไม่เป็นเพราะกลัวจะทำให้คนอื่นผิดหวัง จนวันหนึ่ง ร่างกายของเมย์ประท้วงค่ะ เธอตื่นมาแล้วรู้สึกไม่มีแรงจะลุกจากเตียง ใจสั่น หายใจไม่อิ่ม และร้องไห้ออกมาโดยไม่มีเหตุผล นั่นคือจุดที่เมย์รู้ตัวว่า เธอมาถึงทางตันแล้ว เธอ burnout อย่างสมบูรณ์ หลังจากไปพบจิตแพทย์ เมย์ได้รับคำแนะนำที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล นั่นก็คือ เธอต้องเรียนรู้ที่จะเห็นแก่ตัวให้มากขึ้นค่ะ ฟังดูแรงใช่ไหมคะ แต่มันคือการเห็นแก่ตัวในนิยามใหม่ที่เราคุยกันไปนั่นเอง เมย์เริ่มจากการฝึกฝนเรื่องเล็กๆก่อนค่ะ เธอเริ่มจากการตั้งขอบเขต เธอบอกเพื่อนร่วมงานอย่างสุภาพว่า หลังหกโมงเย็นและวันหยุด เธอขออนุญาตไม่ตอบเรื่องงานนะคะ เพื่อให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนจริงๆ ตอนแรกเธอกลัวมากว่าจะถูกมองไม่ดี แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามค่ะ ทุกคนเข้าใจและเคารพเวลาของเธอมากขึ้น จากนั้นเมย์ก็เริ่มบล็อกเวลาในปฏิทินของเธอไว้สำหรับตัวเองโดยเฉพาะเลยค่ะ เช่น หนึ่ง ชั่วโมงสำหรับอ่านหนังสือที่ชอบ หรือครึ่งชั่วโมงสำหรับเดินเล่นในสวนสาธารณะเงียบๆ เธอเริ่มกลับไปทำในสิ่งที่เคยรัก แต่หลงลืมไปนานแล้ว อย่างการวาดรูปสีน้ำ ช่วงแรกๆ มันรู้สึกฝืนมากเลยนะคะ รู้สึกผิดที่เอาเวลาไปทำเพื่อตัวเอง แต่พอนานวันเข้า เมย์กลับค้นพบความจริงที่น่าทึ่งมากค่ะ เธอกลายเป็นคนที่มีพลังงานมากขึ้น สดใสขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญที่สุดคือ ความสัมพันธ์ของเธอกับคนรอบข้าง กลับดีขึ้นกว่าเดิมเสียอีก เพราะเมื่อเธอมีความสุขจากข้างใน เธอก็พร้อมที่จะมอบพลังบวก และรับฟังคนอื่นได้อย่างเต็มที่จริงๆ ไม่ใช่ทำไปเพราะหน้าที่อีกต่อไป เรื่องราวของเมย์พาเรามาสู่จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือ ความจริงอันน่าประหลาดใจที่ว่า ยิ่งเราเห็นแก่ตัวอย่างถูกวิธีมากเท่าไหร่ เรากลับยิ่งให้คนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้น มันอาจจะฟังดูย้อนแย้งนะคะ แต่นี่คือสัจธรรมเลย การลงทุนในความสุขและสุขภาพของตัวเอง ไม่ใช่การกระทำที่สูญเปล่าค่ะ แต่มันคือการสร้างต้นทุนแห่งความสุขที่ไม่มีวันหมดให้กับชีวิตของเราเอง เมื่อเรามีต้นทุนนี้อย่างเต็มเปี่ยม เราจะมีพลังงาน มีความเมตตา และมีความเข้าใจมากพอ ที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้กับโลก และผู้คนรอบตัวได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่การเสียสละที่นำไปสู่ความเหนื่อยหน่ายอีกต่อไป แต่การแบ่งปันจากความรู้สึกที่เปี่ยมล้น และอุดมสมบูรณ์จากภายใน ดังนั้น การรักตัวเองจึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือความรับผิดชอบที่สำคัญที่สุดที่เรามีต่อชีวิตของตัวเอง และต่อคนที่เราแคร์ค่ะ มันคือรากฐานของชีวิตที่มีความสุข และเติมเต็มอย่างยั่งยืน วันนี้ฉันอยากจะชวนคุณลองกลับไปทบทวนนิยามของคำว่าเห็นแก่ตัวในใจของคุณดูใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วลองเริ่มต้นฝึกเห็นแก่ตัวในทางที่ถูกต้องดูสักนิด อาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการให้เวลาตัวเองได้พัก ห้า นาที โดยไม่ต้องรู้สึกผิด หรือกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่สะดวกใจจะทำดูบ้าง แล้วคุณจะพบว่ากุญแจสู่ความสุขที่ยั่งยืนนั้น มันอยู่ในมือของคุณมาตลอดเลยค่ะ คุณคิดอย่างไรกับแนวคิดนี้คะ คอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นของคุณด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้าเนื้อหานี้โดนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ